มันจะเดินสบายไง เดินเงี้ย
สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อนุริศรีขำกับรายการ
จะแต่ง
JC Phoenix การเกษตร on Tour นะครับ ตอนนี้ on tour มานี่สวนพี่ปราโมทย์ครับ มาดูทุเรียนเล็กกัน อันนี้ชุดนี้
วังหิน
6 เดือนนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลย
ตำบลวังตะโน
เพราะว่าซื้อ
แต่
ทุเรียนเล็กมา
แถวนี้จะเรียกวังหินหมดเลย
นะครับ
แล้วที่โน่นน่ะที่นู่นวังสิงหา
แล้วก็ ชุดนี้เป็นกิ่งข้างทั้งหมดนะครับ เป็นกิ่งข้างทั้งหมด แต่ตอนนี้หมุนเป็นเหมือนกระโดงแล้ว
ทางวัด
นะครับ หมุนค่อนข้างเร็วมาก แต่คราวนี้มันจะมีพอของพี่ปราโมทเนี่ยภารกิจเขาจะเยอะ <laughs> หลายแปลงนะครับ แปลงนี้ก็เลยยังไม่ได้มาจัดทรงกิ่งเท่าไหร่ นะครับ เนี่ยพี่ปราโมทลาเริ่มมานะเนี่ย
เลย
ถ้าไม่แต่งข้างในเนี่ยครับ
ผมว่ามันอากาศมัน กิ่งมันแน่นไปเนาะ
ใช่ มันแน่นแล้วมันชื้นหน่อยครับ เนี่ยชุดนี้ก็ไม่มีอะไรครับ
เดี๋ยวแต่ง มีลม
กิ่งอันนี้เขาเรียกว่ากิ่งประธานกิ่งหลักมาเลยนะครับ เนี่ยจะสังเกตว่าตามกิ่งเนี่ย
ยังไม่ได้เอาพึ่งไปตัดหญ้าไง
เวลาแน่นมากเนี่ยนะครับ
แต่ เลย
เนี่ยเชื้อราจะมาตามกิ่งแล้วก็ตามใบ
ตอนนี้หมดธุรกิจแล้ว
นะครับ
เดี๋ยวใส่ปุ๋ยแล้ว
อันนี้เชื้อราพวกนี้จริงๆ ถ้าเราแต่งกิ่งเนี่ยแทบไม่ต้องฉีดยาก็ได้ นะครับ ก็สามารถที่จะเคลียร์เรื่องเชื้อราได้นะครับ ถ้าแสงส่องถึงลมโกรกได้ อันนี้กิ่งหลัก
ตรงนี้นะ แปลงนี้
อันนี้กิ่งประธานนะครับ กิ่งหลักอย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียกว่าไปหลายทางนะครับ
200
เราก็ถ้าเป็นการแนะนำของเราเราก็จะตัดตรงนี้ออกเลย
นี่100
ตัดนี้ออกเลย ตัดนี้ออกเลย ให้เข้ามาทางเดียวแบบนี้นะครับ ข้างในก็จะโปร่งหน่อย ตรงนี้ก็ลักษณะเดียวกันครับ เนี่ยชุดเนี้ยข้างในจะเป็นเชื้อราหมดเลย ก็จะตัดนี่ ตัดนี่ ตัดนี่ แล้วก็จะลงไปเลย ส่วนขนานนี้ก็อาจจะเคลียร์กิ่งเล็กออกบ้าง โหแต่โคนใหญ่ครับ6 เดือนนี่มาดีมาก
ผม
เนี่ยครับ ก็เล็มนี่
นี่น่าแข็งแรงมากเลย
ชุดนี้ครับ ชุดนี้ก็เริ่มตั้งประธาน ก็ต้อง เคลียร์กิ่งนี้ กิ่งนี้ เดี๋ยวพี่ปราโมทลองดูเนาะ แต่งสักหน่อยนี่อีก2 เดือนนี้ผมว่ามาต้องผิดตาแล้วแหละ
เดี๋ยวตัดหญ้าเสร็จผมจะเริ่มแต่งเลยแหละ เพราะว่าเวลาตัดหญ้าเสร็จแล้วมันจะเตียนมันจะเดินง่าย
ครับ
เวลานี้มันยังโอ้เดินไปก็ยังรกยังเปียกอยู่เนี่ย
<laughs>
<laughs> ว่าอ่ะเดี๋ยวเราตัดหญ้า
ตอนนี้ต้องมาเคลียร์หญ้ากันเนาะ
เคลียร์หญ้าก่อน
อันนี้แล้วหญ้าคอมมิวนิสต์ใช่ไหม
มันนี่ โตไวมาก
<laughs> นี่
โตเร็วกว่าทุเรียนอีก โตเร็วพอเยอะ
ของสวนพี่ปราโมทที่เราไปดูทุเรียนใหญ่กันเนี่ยครับ
เดือนฝ่าเอง
โอ้โห
เดือนฝ่ารัดถึบเนี่ย
ครับ ของพี่ปราโมทนี่ที่เราเคยไปถ่ายทำทุเรียนใหญ่เนาะ
ทุเรียนใหญ่
สุดยอดครับ <laughs> สมบูรณ์เต็มต้น เนี่ย โอ้โหดู 6 เดือน
แต่แปลงนั้นมันเป็นชะนีเยอะ
เนี่ย ดูชุด6 เดือนเขาไปทรงประมาณนี้แล้ว
เก็บได้กี่ตัน ปีที่ผ่านไป ได้4 ตัน